Production écrite niveau A un à A deux การเขียนสำหรับระดับ A un ถึง A deux นะคะ เป็นเรื่องการเขียนการ์ดอวยพร la carte de vœux carte de vœux ก็คือการ์ดอวยพรนั่นเอง ในการเขียนการ์ดอวยพรก็จะมีคำศัพท์แล้วก็กริยา ที่ควรจะรู้จักประมาณหนึ่งนะคะ เรายกตัวอย่างมาเราก็รวบรวมมาประมาณหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเริ่มจากคำศัพท์ทางซ้ายมือจะเป็นคำนาม ทางขวามือจะเป็นกริยา เดี๋ยวเริ่มจากคำนามกันก่อนนะคะ Une félicitation, des félicitations แปลว่าความยินดี Félicitations à quelqu'un ก็คือตามด้วยบุคคลนะคะ จะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้ ถ้าเป็นพหูพจน์ก็เป็น au แล้วก็เป็นพหูพจน์ไป เป็นเอกพจน์ก็ à ถูกไหม เพราะว่าพหูพจน์มันเป็น ถ้าเกิดเป็น à les นะ ถ้าเกิดเป็น à les ก็คือเป็น o r u x หรือถ้าเป็น félicitations pour ก็ตามด้วย nom เช่น félicitations pour ton diplôme ความยินดีแด่การจบการศึกษาของเธอ Un souhait คำอวยพร Une fête การฉลองงานเลี้ยง L'anniversaire การครบรอบวันเกิดครบรอบแต่งงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ L'avenir อนาคต Un vœu des vœux คำอธิษฐาน Bon rétablissement หายเร็วๆนะ อันนี้ใช้ไว้อวยพรให้คนที่เขาป่วยเพื่อนป่วยใครป่วยเงี้ยเราก็พูดว่า bon rétablissement โอเค มาดูทางขวามือเป็นกริยา féliciter แปลว่าแสดงความยินดี เมื่อกี้ une félicitation แปลว่าความยินดีเป็นคำนามใช่ไหมแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีกริยา เอ้ยเป็นกริยา มีประธานมีกรรมเนี้ย เราก็ต้องใช้ féliciter ที่เป็นกริยา แล้วก็ผันกริยาตามประธาน กริยา féliciter de แล้วก็ตามด้วย infinitif หรือ féliciter pour ตามด้วย nom กริยาอีกตัวหนึ่ง souhaiter แปลว่าอวยพร souhaiter ตามด้วย nom นะคะ กริยาตัวสุดท้าย espérer หวังว่า espérer que แล้วก็ตามด้วยประโยคในโหมด l'indicatif นะคะ โอเค มันจะมีกริยาบางตัวหลายตัวเลยที่พอเป็นมีคำว่า que แล้วมักจะตามด้วยโหมด subjonctif แต่ว่า espérer que ตามด้วย indicatif นะคะจำไว้เลย โอเค มาดูตัวอย่างการ์ด ที่มาดูตัวอย่างสถานการณ์ที่เราจะนำไปเขียนในสถานการณ์ใดบ้าง โอเค สถานการณ์แรก La fête de fin d'année ก็คือเป็นการเฉลิมฉลองงานเลี้ยงในช่วงสิ้นปีหรือขึ้นปีใหม่นะคะ อย่างสมมุติเราจะเขียนการ์ดให้ใครอย่างเงี้ย เขียนการ์ดหาเพื่อนเราก็ใช้เป็นไอเดียประมาณนี้ เช่น Joyeux Noël, tous mes meilleurs vœux, je vous souhaite de bonnes fêtes de fin d'année et une bonne année deux mille vingt-quatre de la part de สุขสันต์วันคริสต์มาสด้วยคำอธิษฐานที่ดีที่สุดทั้งหมดของฉัน ฉันอวยพรพวกคุณ ขอให้มีงานฉลองที่ดีที่สนุก และโชคดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ จาก แล้วก็ลงชื่อเรานะคะ de la part de แปลว่าจากนะคะ ก็ในนี้ก็เห็นไหมคะ Je vous souhaite de bonnes fêtes de fin d'année กริยา souhaiter ตามด้วยคำนาม bonne fête มีเป็น pluriel แล้วก็ใส่ bonne fête ก็เป็น pluriel ไปนะคะ แล้วก็ souhaiter กริยาใช่ไหมดังนั้นก็ต้องผันรูปตามประธานในที่นี้ก็คือ je โอเค อีกอันหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่ง Joyeux Noël et bonne année deux mille vingt-quatre. Tous mes meilleurs vœux. Je vous souhaite de bonnes fêtes de fin d'année de la part de ก็เหมือนกันเลยเนื้อหาเหมือนกันเพียงแค่เขาสลับตำแหน่งประโยคนะคะ โอเค ก็ใช้เป็นไอเดียลองไปแต่งประโยคจากกริยา สองสาม ตัวนี้นะคะ แล้วก็คำนามเหล่านี้ ก็ลองแต่งกันดู ก็ขอฝากหนังสือทั้งสองเล่มของช่อง YouTube French Kit ยี่สิบ ด้วยนะคะ Apprendre le français กับ Dialoguer en français เดี๋ยวเราลองไปดูสถานการณ์อื่นๆนะคะ ที่เราเตรียมมา ก็มีอะไรบ้าง เตรียมมามี anniversaire l'anniversaire ก็คือครบรอบ ในที่นี้เราเตรียมมาเป็นครบรอบวันเกิด ดูไปเร็วๆนะคะ Bon anniversaire, je te souhaite une bonne journée remplie de rire. สุขสันต์วันเกิด ฉันอวยพรให้เธอมีความสุข เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะนั่นเองนะคะ ไม่ใช่มีความสุข Une journée วันที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ remplie แปลว่าเติมใช่ไหมโอเค เติมเต็ม เห็นไหมคะ ก็ใช้กริยา souhaiter อวยพร souhaiter แล้วก็ตามด้วย nom souhaite je te souhaite une journée โอเค remplie de rire. Passe une excellente journée มีวันที่วิเศษสุดๆ amicalement ก็เป็นการลงท้าย เป็นคำลงท้ายใช้กับเออแบบมิตรภาพ แต่ว่ามันจะเป็นทางการหน่อย เพราะเอาไว้เขียนนะคะ ในการเขียนการ์ด มิตรภาพแล้วก็ลงชื่อ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง Joyeux anniversaire, je te souhaite tout le bonheur du monde amicalement ก็เหมือนกัน ฉันสุขสันต์วันเกิด ฉันอวยพรขอให้เธอมีความสุขสุดๆ tout le bonheur du monde ทั้งหลายทั้งปวงเลย tout le bonheur ความสุขทั้งหลายทั้งปวง ใช้กริยา souhaiter เหมือนเดิม Je te souhaite โอเค Tous mes vœux, je te souhaite un très joyeux anniversaire. J'espère que tous tes rêves se réaliseront. L'avenir t'appartient. Amicalement อันนี้ก็จะซับซ้อนขึ้นมานิดนึง แต่ก็คือใช้กริยา souhaiter เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามด้วย nom Je te souhaite un très joyeux anniversaire เห็นไหมคะ แล้วก็ j'espère กริยา espérer j'espère que ตามด้วยประโยค indicatif tous tes rêves se réaliseront ก็ความฝัน rêve แปลว่าความฝันใช่ไหม ฉันหวังว่า espère หวังว่านะคะ หวัง ฉันหวังว่าให้ทุกความฝันของเธอเนี่ยกลายเป็นจริง réaliser กริยา réaliser ก็กลายเป็นความจริง L'avenir อนาคต t'appartient อนาคตเป็นของเธอ โอเค ก็ประมาณนี้เป็นไอเดียนะคะ ถัดมาอีกโอกาสหนึ่ง โอกาสเนื่องในการแต่งงาน Félicitations à vous deux. Je vous souhaite beaucoup d'amour et de bonheur dans votre vie de marié. Amicalement. ก็ด้วยความยินดีแด่พวกคุณทั้งสอง ฉันอวยพรให้พวกคุณมีความรักกันมากๆ มีความสุขในชีวิตแต่งงาน มิตรภาพ แล้วก็ลงชื่อ amicalement ก็คือประมาณว่าเป็นการลงลงท้ายคำว่ามิตรภาพนะคะ Je vous souhaite ก็ใช้กริยา souhaiter เหมือนเดิม อวยพร Félicitations à vous deux เห็นไหมคะ à แล้วก็ตามด้วยเป็นบุคคล à quelqu'un อันนี้เขาเป็นสองคนก็ à vous deux โอเค อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง Félicitations aux mariés. Je vous souhaite une merveilleuse vie de couple. Salutations sincères. ก็ด้วยความยินดีแด่คู่บ่าวสาว Félicitations เป็นคำนามความยินดีนะคะ ก็คือ à นั่นเอง Félicitations à แล้วก็ตามด้วยบุคคล แต่ว่าทีนี้มันเป็น les mariés เป็นคู่บ่าวสาวชี้เฉพาะว่าเป็นคู่บ่าวสาวก็คือคนที่เราส่งการให้อะนะคะ à บวก les มันก็จะกลายเป็น aux ก็เลยกลายเป็น félicitations aux mariés โอเค จากนั้นก็มีกริยา souhaiter Je vous souhaite une souhaiter แล้วก็ตามด้วยคำนาม Je vous, je vous souhaite une merveilleuse vie de couple ก็คือชีวิตแต่งงาน vie de couple ก็คือชีวิตแต่งงาน ชีวิตแต่งงานที่แบบสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อ๋อ salutation sincère ก็เป็นคำลงท้ายชนิดหนึ่ง ก็นำไปใช้ได้นะคะ ก็เป็นทางการดีค่ะ อ่ามาดูโอกาสสุดท้าย ก็จะเป็นเนื่องในโอกาส มีลูกใหม่ จะมีเด็กเกิดใหม่ แล้วก็แสดงความยินดี Félicitations aux futurs parents pour votre nouveau-né avec tout mon amour ด้วยความยินดีมากมายแด่ผู้เป็นพ่อแม่สำหรับเบบี้ที่จะเกิดมา ด้วยความรักทั้งหมดของฉัน แล้วก็ลงชื่อนะคะ ก็ยินดี aux เห็นไหมคะ Félicitations à แล้วก็ตามด้วย personne แต่ทีนี้เป็น เอ่อพหูพจน์ futurs parents เป็นสองคนใช่ไหมพ่อแม่ ดังนั้น à les futurs parents ก็กลายเป็น aux futurs parents โอเค